สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC แทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มีคูโบต้า 40 แรงมานำเสนออีกหนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็น40 แรงปี62ครับผมคันนี้ครับ 62 สภาพพร้อมใช้ตัวรถสีสันเดิม เครื่องเกียร์ดีเครื่องไม่เขงไม่ไอครับผม ยางสวย4เส้นครับ รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม สีสันเดิมเครื่องเดิม ช่วงล่างแห้งนะครับ ยางหน้าเต็มๆครับผม ประมาณ 95% ได้ยางหลังประมาณ 80% ได้ใช้กันยาวๆ อุปกรณ์มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังผานหลังเป็นผาน6ครับผมตราช้างสวยๆเลยผานครับ เลขไมล์อยู่ 1,200 ครับผม 1,200 ชั่วโมง เครื่องดีครับผมไฮดรอลิกแจ๋วครับ พวงมาลัย power ดีนะครับผม เบาดี ระบบเกียร์นิ่มดีครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ ปี 62 เอกสารเล่มชุดโอน ครบครับ คันนี้ราคา 355,000 บาทครับ ปี 62 355,000 บาท ราคา โทรมาคุยมาต่อรองกันได้นะครับผม รายละเอียดก็โทรมาคุยกันที่เบอร์ 0816004753 0816004753 อยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ